ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมกับวัยรุ่นเมกาโนเนออฟโรดนะครับผม ทริปนี้ก็ไปสำรวจเส้นทางที่ สันทราย ใกล้กับจันเขม จังหวัดจันทบุรีนะครับผมก็ลองติดตามชมกันดูนะครับผมว่าเส้นทางจะเป็นยังไงบ้างครับผมและจะมีอุปสรรคมากน้อยเพียงไหนนะครับผม ก็เช่นเคยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับผม ถูกใจก็กดแชร์นะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ
เจอกันอีกแล้ววันนี้ ฝนไม่ตกสบาย สบายสบาย ตามตูดกันมาติดๆครับ ข้ามแขวน ต้องถึงจอบต้องถึงจอบลุงวางแล้วมั้งครับเนี่ย เล่นอะไรกันครับ ดูกัน บินไม่ไกลแล้ว ดูกันครับ ต้องถอยแล้วครับ
ปลดเชือกก่อนดีกว่า
ได้เลย เล่นอะไรกันครับ นู่น คนดูเต็มครับคนดูเต็มสวนฝั่งนู้นแล้วครับเนี่ยสาดเข้าไป เรามาดู ออฟโรดดันเนิน
วันนี้ต้องเรียบกิฟใช่ไหมเนินเนี่ย
น่าจะต้องเรียบแล้วมาดูคันแรกมายังขนาดนี้แล้วอ่ะ
แล้วคนแล้ว คนแล้วน่ะ ฮะ ทีเดียวมันจะหลุดอยู่แล้วนะ
กับพ้นแล้วขาโหด ขาโหดในหมดโยดยานนี้ครับขาโหดในยานนี้ เอ้ย เอ้ย ของจริงของจริง ของจริง ดันไปไม่มียองครับผมดันไปไม่มียอง โอ้ พี่ก็กำลังคำนวณเส้นทางใหม่ โอ้ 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 โอ้ยโอ้ย โหดจริงโหดจริงโหดจริง ไปครับไปครับ ขาโหดขาโหด ป๋าเขาบอกว่าแกเป็นดัสอาจารย์เพราะว่าแกมีเมียเป็นครูหลายคนเขาว่างั้น <laughs> เขาว่างั้น บิ๊กบอลมาแล้วครับ โอ้โหพี่เขาบินมาแบบบู้เลยผมงง <laughs> ผมไม่เคยขับบินแบบนี้มาแล้วครับคุณบอล คุงบองคุงบอง ตกไหมตกไหม สูสีมีตกครับ
โอ้ยสูกระดกเลย
สูกระดกชนชนชนบอส ชนต้นชนโคนไม้ สวย โอ้ โอ้
คุยไปเลยตะกุยลงไปเลย
บินไหม
วินเลยดีกว่าอย่าไปฝืนเลย เรื่องใหญ่ วินเลยดีกว่าพี่บอล
เออจ้ะ
เออลองแล้ว ตะกุยถ้าล้อหลังมันลองเหลี่ยมนั่นไง ได้
เอาครับ โอ้
ไปเอาเลยดีกว่า
จบด้วยหลักสูตรการวินครับ
เก็บก่อนเก็บก่อน
ครับ นึกว่ามาสะพานลาวครับทำแบบสะพานลาวเลยครับผม
ไว้ไว้ไว้ รอวิ่งก่อนรอวิ่งก่อน ไม่เอาวิ่งไม่เอาแล้วอ่ะ
วินกดไปไหมครับเนี่ย
เอาเดินเดิน
เอาดึง
เก็บให้ตึงแล้วเดิน
ไหวไหม
มาแล้ว
ไหวไหมไหวไหม โอ้ โอ้ย ไหวไหม โอ้ โอ้ รอวินแป๊บหนึ่งครับ
รอวิ่งก่อนรอวิ่งตึงก่อน
เฮ้ย
ที่ผายฉายที่นี่อ๋อรอเครื่องเย็นก่อน
ไปครับไปครับ ไม่ใช่เตี้ยนะครับไม่ใช่เตี้ยนะครับนู่นดูข้างล่างอยู่นู่นครับ มาครับ
อย่าเพิ่งปล่อยให้มันขึ้นมาตั้งหลักตรงก่อน
ได้เรื่อง ครับ ได้เรื่อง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 โอ้ โหจริง โอ้ เอาเอาเอา มีล็อกก็เถอะ มีล็อกหน้าหลังก็เถอะ สนิทใจเหมือนกันว่ะ ขนาดมีล็อกหน้าหลังก็สนิทใจเหมือนกันว่ะ อ๋อมันก็หลงหล่องอยู่ดีแล้วครับนะ เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ทันตอนยกล้อ โอ้ยไม่ทันตอนยกล้อ เฮ้ย อายุมันเพียงตัวเลขจะไม่ยองป๋าไม่มียองแล้วครับผมดันไปดันไป ยุแกต้องได้กำลังยุ เอา เอา เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวไปไงไปไงไปไง ไปไง ไม่ธรรมดาผมบอกแล้ว เอาครับผม มาดูกัน คันนี้ครับ ไทยวินหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยสบายเฮ้ยไปไปเฮ้ยโอ้ย ถอยใหม่ถอยชุดใหม่ครับผม
โอ้คันนี้แม่งโล่งไอ้เหี้ยไม่ติดเลย
โล่งเลยโล่งเลย อะไร โอ้ โอ้ ย
หลังติด
เผา เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โบกหลังติด
อย่าไปร้องอย่าไปร้องเขาดันได้อยู่ดันได้อยู่อย่าไปร้องอย่าไปร้องดันเลย
โบกลากเลย โบกต่ำเยอะ
แรงยังเหลือครับ
โบกต่ำเยอะเลยน่ะ
ไป ไป ไป
โบกหลังเกี่ยวอยู่เลย
<laughs>
โบกหลังไม่เกี่ยว
เฮ้ย ไปเฮ้ยหัวจริงหัวจริงหัวจริงว้าว ว้าว หัวจริงหัวจริงเฮ้ย ดูไม่ใช่เล่นดูไม่ใช่เล่น มาครับผมอุ้ย
อ๋อไม่ใช่บักวิก
สบายไม่ใช่
อันนี้สบาย
สบาย อ้าวอ้าวอ้าวไม่แน่นะครับอ้าวเหมือนผมแล้วครับเหมือนผมแล้วครับ เฮ้ยเอา เอา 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 มีแต่พวกบาคันเร่งว่ะแกล้งนี่ผมชอบว่ะมีแต่พวกบาคันเร่ง มาครับ พอปีนบนได้ ไป ไป ฝาสบายสบาย โอ้ยนี่ถ้าฝนตกนี่ มหากาพย์เราเลยนะบอลนะ
ไอ้ตรงหินนั่นมันกระด่างอะ
ฝนตกผมว่าผมสู้ง่ายกว่านะ
ใช่ผมว่ามันน่าจะง่ายป่ะอันนี้มันเหมือนมันซุยนะครับนะ
สู้ง่ายกว่า
ไปฝาไปแบบเนียนๆไปครับไปครับไป
ไปเลื่อนรถเลย
อ๋อมีคันเป็นสีชมพูนี่วะ โอเค
ครับ คลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ อย่าลืมมานัวเนียกันคลิปหน้าครับมี EP 2 ต่อไปครับก็ลองติดตามชมกันดูนะครับผมครับ สวัสดีครับ